Particle, particle.
อนุภาค ส่วนที่น้อยที่สุด
Protein, protein.
โปรตีน
Liquid, liquid.
ของเหลว เป็นของเหลว
Solid, solid.
ของแข็ง เป็นของแข็ง แข็งแรง
Source, source.
แหล่ง แหล่งกำเนิดน้ำ ที่มา
Substance, substance.
สสาร
Fiber, fiber.
เส้นใย
Vapor, vapor.
ไอน้ำ
Garbage, garbage.
ขยะเปียก เศษสิ่งของ สิ่งไร้ค่า
Litter, litter.
ขยะ ทิ้งเรี่ยราด
Trash, trash.
ขยะ สิ่งที่ไร้ค่า เรื่องไร้สาระ
Dirt, dirt.
สิ่งสกปรก ฝุ่น ขยะ
Dust, dust.
เศษสิ่งของ ฝุ่น
Rust, rust.
สนิม สีสนิม
Stain, stain.
คราบ รอยเปื้อน ทำให้เป็นรอยเลอะ
Mud, mud.
ดิน โคลน
Item, item.
รายการ ของ
Materials, materials.
วัตถุ วัสดุ ทางกาย
Resource, resource.
ทรัพยากรของประเทศ ทรัพยากร วิธีการ
Stuff, stuff.
วัตถุ สิ่งของ อาหาร เครื่องดื่ม บรรจุ
Electricity, electricity.
ไฟฟ้า
Fuel, fuel.
เชื้อเพลิง เติมเชื้อเพลิงใน
Odor, odor.
กลิ่นจากสิ่งของ
Scent, scent.
กลิ่นที่ดี กลิ่นหอม
Smell, smell.
กลิ่น ได้กลิ่น
Stink, stink.
กลิ่นเหม็น กลิ่นไม่ดี ได้กลิ่น
Taste, taste.
รสชาติ ได้รสชาติ
Flavor, flavor.
รส รสชาติ
Hobby, hobby.
งานอดิเรก งานว่าง
Pastime, pastime.
สิ่งบันเทิงที่ทำเพื่อฆ่าเวลา งานอดิเรก งานว่าง
Interest, interest.
งานอดิเรก ความสนใจ ทำให้สนใจ
Entertainment, entertainment.
ความบันเทิง สิ่งบันเทิงที่ทำเพื่อฆ่าเวลา
Leisure, leisure.
การว่างจากงาน เวลาว่าง
Luxury, luxury.
ความฟุ่มเฟือย ความหรูหรา
Resort, resort.
สถานที่พักผ่อน การฟ้อง ฟ้อง
Vacation, vacation.
ช่วงลาพักผ่อนระยะยาว เวลาว่าง
Tour, tour.
การเดินทาง การเดินทางไปกลับ
Voyage, voyage.
การเดินทางโดยทางเรือ การเดินเรือ การเดินทางไปในอวกาศ
Travel, travel.
การท่องเที่ยว ท่องเที่ยว เคลื่อนที่ เดินหน้า
Trip, trip.
การเดินทางในระยะเวลาสั้นๆ สะดุด
Excursion, excursion.
การเที่ยว การเดินทางในระยะสั้นๆ
Expedition, expedition.
การเดินทางเพื่อตรวจสอบ การเที่ยว การเดินทางในระยะสั้นๆ
Journey, journey.
การเดินทางในระยะเวลายาว ทางบก
Exploration, exploration.
การสำรวจ การเดินทางเพื่อตรวจสอบ
Applause, applause.
การปรบมือแสดงความชื่นชม การสรรเสริญ
Awe, awe.
ความน่าเกรงขาม ความเกรงกลัว ทำให้เกรงขาม
Compliment, compliment.
คำชมเชย ชมเชย
Eloquence, eloquence.
การพูดคล่อง
Charm, charm.
เสน่ห์ ทำให้หลงใหล
Grace, grace.
คุณงามความดี มารยาท
Advantage, advantage.
ความได้เปรียบ ข้อได้เปรียบ ข้อดี
Benefit, benefit.
ผลประโยชน์ มีประโยชน์ต่อ
Virtue, virtue.
คุณงามความดี ศีลธรรม
Merit, merit.
คุณความดี ข้อดี
Profit, profit.
กำไร ได้ประโยชน์
Strength, strength.
พลัง ความแข็งแรง
Reservation, reservation.
การจอง
Appointment, appointment.
การนัดพบ การจอง การกำหนด
Promise, promise.
คำสัญญา ให้สัญญา
Compromise, compromise.
การยอมความ การประนีประนอม ประนีประนอม ยอมความ
Contract, contract.
การสัญญา ทำสัญญากับ
Oath, Oath.
คำสาบาน คำสัตย์ปฏิญาณต่อพระเจ้า
Pledge, pledge.
ข้อผูกมัด คำปฏิญาณ ให้คำปฏิญาณ
Engagement, engagement.
ข้อตกลง การหมั้น การนัด
Ability, ability.
ความสามารถ พรสวรรค์
Capacity, capacity.
ความสามารถที่จะรับได้ ความสามารถ
Faculty, faculty.
พรสวรรค์แต่แรกเกิด หรือหลังเกิด ความสามารถ
Gift, gift.
พรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิด ของขวัญ
Talent, talent.
พรสวรรค์ที่มาแต่กำเนิด ผู้ที่มีความสามารถพิเศษ
Aptitude, aptitude.
ความเหมาะสม พรสวรรค์ ความถนัดในด้านการศึกษา หรือการศิลปะ
Character, character.
นิสัย ลักษณะ ผู้สวมบทบาท
Feature, feature.
ลักษณะที่โดดเด่น รูปหน้า บทความพิเศษ ทำให้เด่น
Quality, quality.
คุณภาพ คุณลักษณะ
Trait, trait.
ลักษณะเฉพาะในการใช้ชีวิต หรือกิจวัตร ลักษณะพิเศษ
Individual, individual.
ปัจเจกชน
Personality, personality.
ลักษณะเฉพาะตัว คนที่มีชื่อเสียง
Try, try.
การทดลอง การลอง ความพยายาม ทดสอบ
Trial, trial.
การทดลอง การทดสอบ สาร
Attempt, attempt.
ความพยายาม การทดลอง พยายาม
Bid, bid.
ความพยายาม พรสวรรค์ การให้ราคา ประมูลให้ราคา
Effort, effort.
ความพยายาม
Endeavor, endeavor.
ความพยายาม พยายาม
Sign, sign.
ร่องรอย อาการ ป้าย สัญลักษณ์ เครื่องหมาย ลงนาม แสดงอากัปกิริยา
Signal, signal.
สัญญาณ อากัปกิริยา ส่งสัญญาณ
Cue, cue.
สิ่งกระตุ้น สัญญาณ การบอกเป็นนัย
Signature, signature.
ลายเซ็นการลงนาม
Symbol, symbol.
การแทนสิ่งต่างๆด้วยสัญลักษณ์ เครื่องหมาย
Clue, clue.
เงื่อนงำ
Question, question.
คำถาม ปัญหา ตั้งคำถาม สงสัย
Problem, problem.
ปัญหายากๆที่จะต้องแก้
Affair, affair.
เรื่องด้านสังคม เหตุการณ์ การงาน เรื่องอื้อฉาว
Matter, matter.
เรื่องที่ไม่ชัด สาร สถานการณ์ วัตถุ เป็นเรื่องสำคัญ
Issue, issue.
ประเด็นที่จะต้องคุยกัน การตีพิมพ์ ฉบับ ตีพิมพ์
Puzzle, puzzle.
ปัญหาหรือสถานการณ์ที่ยากลำบาก ปริศนา ทำให้สับสน ทำให้งง
Questionnaire, questionnaire.
แบบสอบถาม
Riddle, riddle.
เกมทายปริศนา ปริศนา ปัญหาที่ยากลำบาก
Conversation, conversation.
การสนทนา
Sentence, sentence.
ประโยค การตัดสิน พิพากษา
Dialect, dialect.
ภาษาถิ่น
Discourse, discourse.
การบรรยาย การสนทนา การปาฐกถา กล่าวสุนทรพจน์เรื่อง